สวัสดีครับ อู๋ spin9 ครับ
สวัสดีค่ะ Sueching ค่ะ
รีวิววันนี้นะครับ เราสองคนพาไปเจอกับของใหญ่เลยนะครับ
บอกใบ้ให้นิดนึงค่ะ
มี สิบ ล้อครับ
บอกอย่างนี้แล้วก็ต้องนึกว่าเป็นรถสิบล้อใช่ไหมคะ
แต่ไม่ใช่นะครับ เราจะพาไปรีวิวเครื่องบิน Airbus A สามห้าศูนย์ เก้าร้อย X W B
เย้ สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสาร การบินไทยและ spin nine Alliance และลูกเรือทุกคน มีความยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริการเอื้องหลวงค่ะ Please be informed that ThaiAirways is a non-smoking airline. We wish you a pleasant flight. เรามาเริ่มจากรูปร่างภายนอกของเครื่องบิน Airbus A สามห้าศูนย์ เก้าร้อย ลำนี้กันนะคะ เครื่องบินเนี่ยลักษณะไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ เป็นเครื่องบินที่มีปีกนะคะ แล้วก็มีล้ออยู่ข้างล่าง ได้ไหมอะอย่างนี้
ได้ดิ
<laughs> ก็ไม่ผิดเนี่ย
จริงๆมันรีวิวค่อนข้างยากเนาะ
รีวิวเครื่องบินรีวิวยังไงนะคะอ่ะมาดูความยาวก่อน ความยาวของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่
ครับ
หกสิบเจ็ด เมตรนะคะ ส่วน wingspan หรือว่าความยาวของปีกจากด้านหนึ่งไปยังปีกอีกด้านหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้า เมตรค่ะ
ใช่ครับ เครื่องบินเนี่ยมีความสูงนะครับมากถึง สิบเจ็ด เมตรด้วยกัน
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดจะมาเดินรอบคันเหมือนรถยนต์เนี่ยก็น่าจะเหนื่อยหอบนะครับ แต่ถามว่าเราจะทำไหม เราก็จะทำนะครับสำหรับน้ำหนักของเครื่องบินลำนี้เนี่ยรวมน้ำหนักบรรทุกโดยสารแล้วหรือว่า maximum take off weight เนี่ยรองรับได้ถึง
ทำค่ะ อือหือ
สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตัน เรามาดูกันที่ล้อ
รีวิวล้อเครื่องบินนะคะ
คู่หน้า
โอเค
<laughs> มี สิบ ล้อจริงๆ
อ่าฮะ
โดยที่จะมี สอง ล้ออยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดมาดูสเปคหน้ายางของล้อเนี่ยนี่คือล้อขอบ สิบหก เองนะ
อืม
อืมแต่ว่าสเปคหน้ายางโหดมากนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ สามเก้าห้า อาร์ สิบหก
โห
คือแก้มยางเนี่ยหนามากๆ เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักของเครื่องบิน
แก้มยางเนี่ยยังไงก็ต้องใหญ่กว่ารถบรรทุกสิบล้อป่ะ
ใช่แน่นอน
อือหือ
นี่คือใหญ่จริงๆนะครับ รองรับน้ำหนักได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็เติมลมยางมีสเปคลมยางด้วยนะ
หรอ
ปกติเราเติมลมยางรถยนต์เราอะสามสิบ
อ่าฮะ
กว่าสี่สิบ
ใช
พี เอส่ไอ นี่คือมีบอกนะครับว่า
เท่าไหร่เท่าไหร่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดพี
เฮ้ย
เอส ไอ
<laughs>
คือแน่นมากๆ ตึบมากๆนะครับ
สุดยอด
เวลาเครื่องบินน้ำหนักแบบระดับ สองร้อย ตันอะ land อะปึ้งยางเนี่ยเอาอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็ตัว nose landing gear ตรงนี้ก็ต้องเอาอยู่ด้วยด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยน้ำหนักของเขา
อืม ต้องรับแรงกระแทกเนาะปึ้ง
อืม
แก้มยางจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ว่าแก้มเราเนี่ย ต้องลองจับดูถึงจะรู้
นั่นไง
<laughs> ที เอช เค อันนี้คืออะไรแบบว่าบอกว่า thank you for flying with us อะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ๋อ อันนี้เนี่ยที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือทะเบียนของเครื่องบิน
อ๋อ ก็เหมือนแบบถ้ารถยนต์ก็จะอยู่ข้างหน้าข้างหลัง อันนี้ก็อยู่ตรงนี้
ใช่ คือทะเบียนเนี่ยเครื่องบินพาณิชย์ทุกลำจริงๆเครื่องบินส่วนตัวด้วย
อือหือ
จะต้องจดทะเบียนขึ้นทะเบียนเหมือนรถยนต์นั่นแหละ แล้วก็จะป้ายทะเบียนก็จะแตกต่างกันไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็จะมีคีย์ให้ดูอยู่นะครับว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องบินที่จดทะเบียนของไทย มันจะขึ้นต้นด้วย เอช เอช
อือหือ
ขีด แล้วก็จะตามด้วยตัวอักษรสามตัว สามตัวนี้แหละที่เราเห็น ก็เจอ
อ๋อ
เอช เอช ขีด T คือการบินไทย แล้วก็ตามมาด้วยรหัสของเขา เอช เค
อืม
อย่าง H เนี่ยก็จะ represent เอ สามห้าศูนย์
อ๋อเหรอ
ไล่มาเรื่อยๆ ตอนนี้การบินไทยมี เอ สามห้าศูนย์ สิบสอง ลำ
อือหือ
ก็จะไล่มาตั้งแต่เอ่อ เอช เอช บี ที เอส ซี อย่างเงี้ยไล่มาเรื่อยๆ
อย่างนี้เนี่ยถ้าอ่านทะเบียนนี้เป็นก็จะสามารถบอกได้ว่าเครื่องบินนี้เป็นของประเทศอะไรสายการบินอะไรเครื่องบินอะไรเป็นลำดับที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ประมาณนี้คือของการบินไทยเนี่ยอ่านได้ง่ายมาก
อืม
เพราะว่าเขาเรียงตาม pattern นี้
โอเค
แต่ของบางประเทศก็อาจจะไม่ได้เรียงนะ อเมริกาก็ขึ้นต้นด้วยตัว N แล้วก็ตามด้วยเลข สี่ห้า ตัวก็แล้วแต่ random กันไปเรียงกันไป
อา ล้อหน้าว่าใหญ่แล้วเนี่ยล้อหลักของ
อืม
Main Landing Gear ใหญ่มาก
ใช่ตรงนี้คือส่วนที่รับน้ำหนักเยอะที่สุดละ
อะฮะ
เวลาเครื่องบินลงอ่ะ อันนี้ลงก่อน ปึ้งที่เราเราได้ยินเสียง
อืม
บางทีนักบินก็ลงแรงๆเนอะกระแทกแบบปึ้งเนี่ยคือยางเนี่ยรับน้ำหนักนะครับ บริเวณ landing gear นี่รับน้ำหนักเต็มๆ ก็เลยต้องใหญ่ขนาดนี้
โอ้โฮ
ขนาดหน้ายางอยากรู้มาก
อะฮะ
นี่คือ หนึ่งพันสี่ร้อย
คูณห้าร้อยสามสิบ
ห้าสามศูนย์อาร์ ยี่สิบสามล้อแม็กยี่สิบสามนิ้ว
อืม
แล้วก็ใส่หน้ายางซีรีส์ หนึ่งพันสี่ร้อย เข้าไป
อันนี้คือใหญ่สุดในบรรดาล้อทั้งหมดของเครื่องบินนี้แล้วใช่เปล่า
ใช่ อันนี้คือตัวหลักแล้ว จะมีอีก แปด ล้ออยู่ตรงนี้ ก็คือซ้าย
อืม
สี่ แล้วก็ขวาอีก สี่ ล้อ รวมกันเป็น สิบ ล้อไงที่เราบอก
อ๋อไม่ได้ล้อเล่นสิบล้อจริงๆ
เติมลมเท่าไหร่วะล้อนี้ สองร้อยสี่สิบ พี เอส ไอ
<laughs> อะดูล้อเสร็จแล้วนะคะเครื่องยนต์ล่ะส่วนสำคัญ
โอ้ เครื่องยนต์ของเครื่องบินเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกับรถยนต์ที่แบบเปิดฝากระโปรงหน้ามาเจอ เปิดฝากระโปรงท้ายมาเจอ
อะฮะ
แต่ว่าเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วคือเราขึ้นเครื่องบินมองไปที่ปีกเราจะเห็นเครื่องยนต์ลูกใหญ่ๆ
อะฮะ
นี่เลยก็ซ้ายขวา
อยู่นี
เราอ่ยู่บนเครื่องบินเราจะไม่รู้มันใหญ่ขนาดไหน
พอมาอยู่ข้างๆเรารู้สึกว่าแบบโอ้โฮ
ยี่ห้อของเครื่องบินกับยี่ห้อของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นคนละยี่ห้อกันนะ
อือฮึ
คืออย่างรุ่นนี้เนี่ย Airbus เอ สามห้าศูนย์ เก้าร้อย เนี่ยเขาก็ใช้เครื่องยนต์ของ Rolls-Royce
นี่โลโก้ที่คุ้นเคยนะคะ
อ่า ก็จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นคนละบริษัทกับ
อืม
Rolls-Royce Motor Cars
ใช่
อ่านี่เป็น Rolls-Royce ที่ผลิตชิ้นส่วนและผลิตเครื่องยนต์ของเครื่องบินโดยเฉพาะ
Operation คือแยกกันเลยแต่ว่าแชร์โลโก้แบบเดียวกัน
แยกกันเลย ใช่ คือเราจะเห็นโลโก้
อืม
อาร์ อาร์ เหมือนกันใช้ชื่อ Rolls-Royce เหมือนกัน แต่ความจริงแล้วเนี่ยเป็นคนละบริษัทกันเลยแหละ แยกกันไม่มีโรงงานที่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับ
อืม
สเปคที่ใช้ของลำนี้เนี่ยก็คือเครื่องยนต์ Rolls-Royce Trent เอ็กซ์ ดับเบิลยู บี
อือฮึ
ขีดแปดสิบสี่ แปดสิบสี่ ที่ว่าเนี่ยก็คือ thrust หรือว่ากำลังของเขาสามารถสร้าง thrust ได้มากถึง
อ๋อ
แปดหมื่นสี่พัน ปอนด์
อืม
แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะ มีอัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยมมากๆ
อัตราการประหยัดน้ำมันของลำนี้เป็นยังไงบ้างแล้วแบบจุได้เท่าไร
อัตราการประหยัดน้ำมันที่บอกว่าเครื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยถ้าเกิดทำการบินอยู่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะกินน้ำมันประมาณ ห้าจุดห้า ตัน
อะฮะ
ถึง หก ตัน
อืม
ต่อชั่วโมง
โอ้โฮ
ก็คือชั่วโมงหนึ่งอ่ะเผาน้ำมันไปประมาณ หกพัน ลิตร หรือประมาณชั่วโมงละแสนกว่าบาทนี่ค่าน้ำมันนี่ประหยัดแล้วนะ
ประหยัดแล้วเหรอ
<laughs> ขนาดถังน้ำมันของ Airbus เอ สามห้าศูนย์ เก้าร้อย เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ตัน พอบินไปเนี่ยก็จะเผาน้ำมันไปประมาณเนี่ยเนาะก็คือ หก ตันต่อชั่วโมง ก็จะบินได้ประมาณเกือบเกือบยี่สิบ ชั่วโมง พิสัยการบินก็อยู่ที่ประมาณแปดพัน
อืม
กว่าไมล์ถ้าเกิดเปรียบเทียบกัน
รีวิวเครื่องบินจากข้างนอกเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาที่เราจะขึ้นไปบนเครื่องบินกันแล้ว ตื่นเต้นน่ะ
อืม
คือแบบปกติเราก็ขึ้นเครื่องบินในฐานะของผู้โดยสารใช่ป่ะ ก็ต้องมีคนนั้นคนนี้
ก็ไม่มีโอกาสได้มาเดินอย่างนี้หรอกเนาะ
เออ เดินแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
เราก็จะถูกบังคับให้เข้าประตูหน้าซ้ายของเครื่องบินเข้าไปเลย
พอเข้าไปเนี่ยก็ต้องตรงดิ่งไปที่ที่นั่งของเราเลย ก็จะไม่ค่อยได้ดูอะไรเยอะแยะมากมายเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อยากมามีประสบการณ์อย่างนี้แหละ เขาก็เลยไม่ให้เราทำไง
อืม <laughs> เออ
เพราะถ้าเกิดไม่งั้นเนี่ยผู้โดยสารก็จะไม่ได้ขึ้นเครื่องสักทีนะ ก็จะถ่ายรูปกับมุมนั้น ถ่ายรูปกับมุมนี้อ่ะขอไปดูล้อใกล้ๆหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่
ก็เลยบังคับว่าจากอาคาร terminal ขึ้นเครื่องไปไปที่นั่งของตัวเอง
เออนั่งเลย แต่วันนี้นะคะ
เออ
เราจะพาไปดูแบบหลายๆส่วนที่อาจจะไม่เคยได้เห็นมาก่อนเลยแหละ
ก็อาจจะไม่ได้เป็นรีวิวเหมือนกับที่หลายคนคาดคิดไว้เนาะคือไม่ได้มาทำศูนย์ถึงร้อยว่า
อือหือ ใช่
ว่าขับได้เร็วขนาดไหน
อันนั้นเก็บเป็นโปรเจกต์คราวหน้า
หรือว่าไหนอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง
ลองเผาดูซิ อะไรอย่างนี้
ไหนลองดูซิว่ากดเต็มที่เนี่ยกินน้ำมันกี่พันลิตร
แต่ก็เป็นหลายๆอย่างที่จะได้เห็น แล้วก็เราคิดว่ามันน่าสนใจแหละ
อ่าไปดูบนเครื่องกันครับ
อืม โอ้โห นี่แบบตื่นตามากๆ เธอมันแบบนี่เป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้ได้มาได้ง่ายๆนะ เราอยู่บนเครื่องบินกันแค่สองคนเท่านั้น
<laughs>
รวมช่างภาพด้วยเป็นสาม <laughs> มีอีกเยอะเลย
จริงๆแล้วข้างหลังมีทีมงานอีกเพียบ <laughs> แต่ว่าวันนี้เรายึดเครื่องบิน Airbus A สามห้าศูนย์
อือหือ
ของการบินไทยนะครับ ยึดนี่คือเอากลับบ้านไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่มีที่จอด
ไว้ที่นี่ ไว้ที่นี่เออ
ไว้ที่นี่นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดจะพาดู part ที่เราขึ้นเครื่องบินมาก็ได้เห็นอยู่แล้ว
คือผู้ชมก็อาจจะค่อนข้างชินตาอยู่แล้วที่เห็นอู
อืม
spin nine รีวิว เดี๋ยวก็ Business Class เดี๋ยวก็ First Class อะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาตรงจุดนั้น เพราะว่าจริงๆอ่ะดูในคลิปรีวิวได้
อืม
วันนี้อยากจะให้เป็นส่วนที่ผู้โดยสารทั่วไปจะไม่มีโอกาสได้เห็นไม่ได้เห็นได้ง่ายๆอ่ะ
อ่า
เป็นแบบ unseen part เราเองก็ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น Business Class เหรอ
<laughs> เวลาอูจองเครื่องบินให้ก็จะจองตั๋วเป็นแบบ
<laughs>
Economy ให้ซู่ชิงนะคะ ตัวเองก็นั่ง Business อยู่คนเดียว อยากจะเห็นแบบ part ไหนก็ได้ที่เราจะไม่ได้เห็นในฐานะผู้โดยสาร
อืม ได้ อยากเห็นอะไรอ่ะ
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ตรงนี้เฉยๆแล้ว เพราะว่าเห็นเธอทำบ่อยแล้ว ไปดูห้องนักบิน
เออ เฮ้ย
อยากเห็น เข้าได้เหรอ
ได้ดิ
เฮ้ย
อันนี้ก็คือ Flight Deck
เหมือนในหนังเลยอ่ะ
หรือว่า Cockpit นะครับ อันนี้ของจริงแล้ว
อ่าฮะ
ไม่ไม่ใช่ Simulator ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อันนี้กดเล่นไม่ได้แล้วใช่ป่ะ
อันนี้ปุ่มเยอะมากต้องบอกก่อนว่าประตูของห้องนักบินเนี่ย
<laughs> ผมเยอะจริง
ปกติแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่
อ่าฮะ
secure ที่สุดนะครับ คือต้องปลอดภัยที่สุดของเครื่องบินแล้ว
อืม
ดังนั้นประตูนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็จะสามารถเข้ามาได้นะครับ ต่อให้เป็นลูกเรือจะเข้ามาเนี่ยนักบินก็จะต้องอนุญาตก่อน
อืม
อืม ก็จะมีการปลดล็อกประตูจากฟังก์ชันของเขา
โห แต่นี่มันเป็นวิวที่แบบว่ามองออกไปแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
อืม อ่า นั่งไหมอ่ะ
นั่งได้เหรอ เข้าได้เหรอ
นั่งได้นั่งได้มามามา
โอเค
อ่ะเชิญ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 
ขอบคุณค่ะ
เรานั่งด้วย
เฮ้
แอบอยากกดเล่นนะเด้
เฮ้ย มันแบบยั่วยวนมาก
<laughs>
ๆ เลยอะ ปุ่มต่าง ๆ ทั้งหลาย
อ่าบอกฟังก์ชันโดยทั่วไป
อะฮะ
คือปกติแล้วเนี่ยนักบินเนี่ยจะมีสองตำแหน่ง ก็คือมีนักบินที่เป็นกัปตัน
อา
กับผู้ช่วยนักบิน กัปตันเนี่ยจะนั่งฝั่งซ้ายเสมอ
เสมอ
อ่า แล้วก็ผู้ช่วยนักบินจะนั่งฝั่งขวา
เราเป็นผู้ช่วยเหรอวันนี้
แต่ว่าไม่จำเป็นว่าเป็นผู้ช่วยแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร
อือฮึ
คือ Pilot in Control อาจจะเป็นผู้ช่วยนักบินก็ได้
อืม
คือ operate ทุกอย่างแล้วกัปตันก็มอนิเตอร์หรือว่าช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าด้วยยศด้วยตำแหน่งแล้วเนี่ยกัปตันจะนั่งซ้ายแล้วก็ผู้ช่วยนักบินจะนั่งขวา
เออ โอเค
อืมในนี้จะมีเก้าอี้ที่เพิ่มจากตำแหน่งปกติด้วยอย่างเช่นอาจจะมี checker หรืออาจจะมีนักบินคนที่สามอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ โอเค
ก็สามารถที่จะมานั่งตรงนี้ได้
อะฮะ
อืม
อันนี้ถ้าดูจากในหนังก็จะรู้สึกว่า อันเนี้ยจะเป็นอะไรที่คุ้นตามากว่าเวลาจะแบบว่า
เร่งเครื่องเร่งเครื่องอ่าอันนี้อันนี้ทำหน้าที่เหมือนกับคล้ายๆเป็นคันเร่ง
เออ <chuckles> อ
อ่าแต่ว่าเครื่องบินยุคใหม่ๆแบบเนี้ยนี่คือโคตรใหม่
ื ม เออ
เอสามห้าศูนย์ขีดเก้าร้อยนี่ถือว่าเป็นเครื่องบินยุคใหม่มากก็จะมีจอเยอะมาก ก็ทุกอย่างเนี่ยแทบจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่บินได้อะ
ก็ต้องอ่านรายละเอียดต่าง
อืม
ๆ ที่อยู่บนจอตรงนี้ อันนี้เอาไว้ text หาเพื่อน อะไรอย่างงี้เหรอ เอาไว้แชต LINE
เฮ้ยจริงๆเอาไว้เอาไว้คีย์พวกแบบว่า message ต่างๆ หรือว่าเราจะสามารถคีย์เพื่อส่งข้อความเป็น Telegram ลงไปคุยกับภาคพื้น
อืม
เวลาภาคพื้นคีย์อะไรมาก็จะมาโชว์อยู่บนนี้เหมือนกัน
อ
อ่ามี
ื
message ส่งมาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยอาจจะเจออากาศไม่ดีนะ
ม อะฮะ
หรือว่าสนามบินนะสนามบินนี้มีปัญหาเลยจะส่งข่าวใหญ่ๆ ที่แบบบางทีเราบินอยู่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยส่งมาบอก
อืม สุดยอด
อืม
ที่นั่งเนี่ยสบายกว่า Business Class อีกเธอ
เฮ้ย
กว้างขวาง
มัน จะได้นั่งทำการควบคุมการบินได้นานๆ
<laughs> โอ้โฮชอบอะ
อีกอันหนึ่งที่เธอจะชอบก็คือจอยสติ๊กที่อยู่ข้างหน้าเธอ
เหมือนเล่นเกมใช่ไหม?
อันนี้อันนี้คือเหมือนเล่นเกมที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรเหมือนกว่าอันนี้อีกแล้วนะครับ
เออ
ถ้าเกิดเป็น Airbus จอยสติ๊กอะจะอยู่ขวาเห็นปะ
อะฮะ
ก็คือเธอใช้มือขวาในการควบคุมเดี๋ยวลองลองจับลองจับจอยสติ๊กในการควบคุม
อืม
อ่า ทีนี้เนี่ยพอจะเรียนมาเป็นกัปตัน จะต้องไปหัดมือซ้ายเว้ย
ต้องไปหัดมือซ้ายใหม่
<laughs> คือก็เลยเหมือนกับว่าต้องต้องมี skill เพิ่มเติมคือควบคุมด้วยมือซ้ายได้ด้วย
อ๋อ
คือก็อันนี้ก็แล้วแต่เนอะแล้วแต่คนที่จะ train ขึ้นมา
อะฮะ
อืม
โอ้โฮ นั่งตรงนี้เท่มากเลยอะ แล้วคิดถึงภาพว่าแบบพออยู่บนท้องฟ้าแล้วมองออกไปจะเป็นแบบภาพวิวแบบ ร้อยแปดสิบ องศา
เออเนอะเราคิดว่าตรงนี้เป็นที่ที่วิวดีที่สุดในเครื่องบิน
สวย เวลาดูในหนังอะ ก็จะต้องแบบว่ามียกมือขึ้น แล้วก็ อา ตรงนั้นมีปุ่มบังคับการตรงนู้นตรงนี้ <laughs>
จิ๊กแจ๊กจิ๊กแจ๊กอะไรเต็มไปหมดแล้วก็แบบว่าทำเป็นกฎเยอะๆอะไรอย่างนี้
เออ
ข้างบนเนี่ยเขาจะแบ่งระบบเอาไว้หลายระบบอยู่แล้วนะ แล้วก็จะมีการตีกรอบเอาไว้ อันนี้คือเกี่ยวข้องกับไฟ ไฟที่ว่าเนี่ยคือเวลาไฟไหม้เครื่องยนต์ <laughs> สมมติว่าเกิดไฟไหม้เครื่องยนต์มา
อะฮะ
มันก็จะโชว์ตรงนี้ก็แต่แบบว่าเราจะต้องมาจัดการกับระบบเนี้ยเวลาไฟไหม้เครื่องยนต์บนนี้
อื
ตรงนี้คือระบบไฮดรอลิก
ม
ตรงนี้คือระบบน้ำมัน ตรงนี้คือระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์จะแบ่งเป็นส่วนๆอยู่แล้วนะครับ
มันแบ่งแยกออกมาเป็นแบบหมวดหมู่อยู่แล้ว
ซึ่งปกติแล้วข้างบนเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ใช้ตอนที่มันมีปัญหาอะไรสักอย่างเราก็จะมองขึ้นมา
ไม่ได้ใช้ อืม ดังนั้นก็แปลว่าแบบเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มจะแบบมองขึ้นไปข้างบนแล้วก็เตรียมตัวจะกดอะไรบางอย่าง
แล้วก็มีอะไรที่มันมีไฟสีแดงๆเยอะๆขึ้นมาตรงนี้นี่คือแบบว่าอาจจะมีปัญหาหนักหน่วงมากนะครับ
เออ
ส่วนมากที่นักบินใช้ก็จะเป็นแผงตรงนี้
อือฮึ
อ่าไว้เปลี่ยนความสูง ไว้เปลี่ยนทิศทางการเลี้ยวอะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆการออกแบบปุ่มเนี่ยเขาออกแบบมาดีมากเลยนะ
โอ้โฮ
คือปุ่มลักษณะต่างๆ มีความหมายที่แตกต่างกัน
อือฮึ
ถ้าเกิดเธอสังเกตเห็นนะว่าปุ่มเนี่ยจริงๆแล้วมีหน้าที่ฟังก์ชันคล้ายๆกันเห็นไหมเรียงเรียงกัน แต่ว่าลักษณะของปุ่มอ่ะมีความคมไม่เท่ากัน
อ๋อ
เป็นการบอก
คือต้องให้แบบเหมือนกับใช้สัมผัส แล้วก็สามารถรู้ได้เลยว่าปุ่มนี้มีไว้เพื่ออะไรเหรอ?
ใช่ แล้วก็ยิ่งปุ่มที่มีความคมอ่ะก็จะเป็นปุ่มที่เกี่ยวข้องกับความอันตราย
อือฮึ
คือปรับแล้วเนี่ยอาจจะมีผลต่อการบินเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืมอันนี้คือเขาออกแบบเป็นลักษณะของการออกแบบ panel มาอยู่แล้วให้มีความผิดพลาดได้น้อยที่สุดเวลาแบบคนที่ได้เรียนมาแล้วว่าอะไรทำอะไรบ้างเนี่ยจะได้ไม่ผิดพลาด
อือฮึ มันดูอย่างงี้มันน่าเกรงขามมากเลย คือมันเต็มไปด้วยจอ เต็มไปด้วยปุ่ม เต็มไปด้วยสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้อะ
เออ
คิดว่าคนที่เรียนเป็นนักบินน่ะ ก็จะต้องแบบท่องจำเยอะมาก
โอ้โห
ๆ เลยนะ
ก็คือแน่นอนมันเหมือนกับการเรียนวิชาใหม่เลยอ่ะมันคือวิชาชีพหนึ่งเนาะแล้วก็ความชำนาญของเขาอ่ะ
อืม อะฮะ
มีชีวิตคน สี่ร้อย คน สามร้อย คนอยู่ข้างหลังที่เขาต้องรับผิดชอบคือขึ้นอยู่กับเขา
จริง
สามร้อย คนข้างหลังคือขึ้นมากินข้าวถึงถึงจุดหมาย อาจจะไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าจริง ๆแล้วที่บินมาถึงเนี่ยไฮดรอลิกพังไปตัวหนึ่งแต่เขาแก้ปัญหาได้นะ
อือฮึ เออ
เออไม่มีการประกาศออกมาให้รู้ว่าผู้โดยสารครับจริงๆแล้วไฮดรอลิกพังแต่ผมเก่งนะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแบบว่า
ใช่ป่ะ แต่นี่คือหน้าที่นักบินไงไม่จำเป็นต้องประกาศให้รู้แต่ว่าแก้ปัญหาได้อย่างเงี้ยอืม
จริง ก่อนไปเนี่ย เราอยากดีดปุ่มนี้มากเลยอะ เพราะเรา <laughs> ดูมันน่าดีดมากเลย ปุ่มที่มันเป็นรูปร่างแบบเนี้ย แต่เราจะไม่ทำ ไปดูกันต่อดีกว่า
อ่ะออกจากตรงนี้กันครับ มาต่อกันที่โซนของ Economy Class นะครับ ของการบินไทย Airbus เอ
อือฮึ
สามห้าศูนย์ Economy เนี่ยจะมี สองร้อยแปดสิบเก้า ที่นั่ง จัดที่นั่งแบบ
อืม
สาม สาม สามอ่าด้วยความที่เครื่องบิน Airbus A สามห้าศูนย์ เก้าร้อย XWB เนี่ย XWB ก็คือ Extra Wide Body
อ๋อ
อ่ามันจะมีทางเดิน สอง ทาง
โอเค
ก็คือเป็นแบบเครื่องบินลำตัวกว้างเนอะก็จะวางที่นั่งได้เยอะมาก
ตรงนี้นี่เป็น section ที่อู๋จะไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เดินมาเท่าไรใช่ไหม ต้องเป็น section ที่เรารีวิวสิเรานั่งบ่อย
เวอร์เวอร์
อะ มาถึงตรง section Economy นะคะ สิ่งที่อยากจะดูแล้วไม่เคยได้ดูเลยอะแล้ววันนี้มันเป็นโอกาสพิเศษมาก
อืม
ๆ ก็คือสิ่งที่เราไม่กล้าเปิด เพราะว่ามันก็จะมีป้ายเขียนว่า Crew Only เราอยากจะรู้ว่ามันทำไมต้องเป็น Crew Only เราเปิดเก็บของตรงนี้ได้ไหม ข้างในหน้าตาเป็นยังไง เราเปิดดูไหม?
ลูกเรือเขานอนกันในนี้เถอะ
เฮ้ย บ้าเหรอ <laughs> วันนี้ได้เปิดแล้ว เย้ หน้าตาเหมือนกันทุกประการเลยค่ะ
อืมแต่ว่าถ้าเกิดผู้โดยสารอย่างเราได้เห็นป้ายนี้
เราก็จะไม่เปิด
ใช่คือเก็บกล่องนี้ไว้ทั้งกล่องเนี่ยให้ลูกเรือเก็บของนะครับบางทีเราเปิดมามันก็จะไม่ค่อยว่างหรอกมันมีกระเป๋าลูกเรืออยู่แล้ว
อืม อะฮะ ใช
อ่ากั่บอีกอันหนึ่งที่เก็บของไม่ได้คืออันนี้นะครับที่เขียนทุกอย่างที่เขียนว่า
อันนี้คือ
no storage เขาบอกอยู่แล้วว่าไม่ให้เก็บของเก็บของไม่ได้
อ่าฮะ แล้วเขาจะบอกแล้วนี่ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างใช่ป่ะ
นะครับ ใช่อันนี้ก็จะมีพวก survival kit ต่างๆ มีถังออกซิเจน ก็จะมีป้ายบอก ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ในการเดินทางของเรานะครับ ก็เก็บไปให้ลูกเรือใช้ยามฉุกเฉิน
โอเค อันนี้ก็เอาเป็น
อืม
section ของลูกเรือให้เขาเก็บของเอาไว้ได้เนาะ
ใช่ครับ
มีอะไรให้ดูอีกบ้างเนาะ อะไรที่เราไม่เคยเปิดได้เลยเวลาปกติ เดินไปข้างหลังเนี่ยจะเห็นว่าจะมีแบบเหมือนกับเป็นตู้เป็นอะไรอย่างเงี้ย อยากจะขอลองเปิดได้ไหมอะ
นะฮะ อ่ะ ไป เดี๋ยวพาไปดู
เดินมาถึงห้องน้ำแล้วนะคะ นี่คือห้องน้ำของ Economy เธอเคยเข้าหรือเปล่าเนี่ย
เคยดิ
จริงเหรอ
เฮ้ย ปวดฉี่ข้างห้องน้ำป่ะ
อ่ะอธิบายให้ฟังหน่อย
คือห้องน้ำของ Airbus A สามห้าศูนย์ การบินไทยเนี่ยมีทั้งหมด
อือหือ
สิบ ห้อง
อืม
เป็นของ Business Class สาม ของ Economy เจ็ด อยู่ตรงนี้ทั้งหมด ห้า แล้วข้างหลังอีกสอง
โอ้
อ่าตรงนี้รวมกัน
โอเค
ห้า ห้องนะครับ
อ่ะ ตรงนี้มีด้วยกัน ห้า ห้อง ซึ่งก็หน้าตาเหมือนกันทุกห้อง
ใช่
อืม
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันทุกห้อง
บางห้องก็จะแบบว่าเปิดด้วยวิธีการแบบมีลูกบิดอะไรให้ก็สบายหน่อย
จึ๊ด จึ๊ด โอเค อันนี้เป็นที่นั่งกิตติมศักดิ์นะคะ
เป็นที่นั่งลูกเรือนะครับอย่าลืมนะครับ
Crew only
เวลาเราเจอป้าย crew only คือไม่ใช่ของเรา อย่าไปยุ่งกับของเขานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้วันนี้เป็นรีวิวเครื่อง
แต่ด้วยความที่อยากนั่ง
เราอยากนั่งมานานแล้วว่าแบบว่าลูกเรือนั่งเครื่องบินเขาจะมีเก้าอี้ส่วนตัว แล้วก็จะต้องรัดเข็มขัดนิรภัยเสร็จแล้วต้องประกาศ แล้วเธอจะสังเกตเปล่าว่าเวลา เวลาประกาศ เวลาลูกเรือประกาศอ่ะ
เออ
ต้องพยายามไม่สบตา เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะตื่นเต้นไงพอเราไปเขาจะผิดนะ
เขาจะผิดเขาจะผิด
อย่าสบตาเยอะ เขาจะต้องแบบมีสมาธิในการที่จะโฟนนิดนึงนะคะ เออ
skill ของลูกเรือคือสามารถคว้าโทรศัพท์ได้โดยที่ไม่ต้องมองทั้งที่อยู่ข้างหลัง
เออเออ
แล้วก็สามารถวางสายได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องมอง
จริงจริงจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราลองตึ๊ก
อ่ะไหนลองดูซิ
ไม่โดน ครั้งที่หนึ่ง
<laughs>
ไม่ อันนี้ เอ้ย พอได้ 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 ต้องกด
อ่า
อ่า ฮัลโหล ฮัลโหล เทส เฮ้ย ได้จริงๆด้วยท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
<laughs>
นั่งลงเดี๋ยวนี้ค่ะ ยังไม่ถึงเวลาลุกค่ะ
สนุก นี่คือเป็นสิ่งที่อยากทำมานานแล้ว
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน กอไก่นอหนู
แป๊บหนึ่งก็กลายเป็นห้างอะนะฮะ
เฮ้ย แล้วเราจะสามารถวางกลับไปโดยที่ไม่ดูได้ป่ะ
ไหนอ่ะลองดูซิโดยที่ไม่วางไอ้โดยที่ไม่มอง
โอเคหนึ่งสอง สาม
ไม่โดนนะ
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เราจะบอกให้ว่าความฝันในการใช้ตัวนี้
เออ
มันอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กเลย เราอยากลองมาก
นั่นไงฟินมากนะครับ
เออเราอยากลองมากๆ ทุกครั้งที่เราเห็นแบบว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินน่ะโฟน เราจะรู้สึกว่าเราอยากทำจังเลยอะ เราอยากแบบขอไปแบบขอลองบ้างได้ไหมคะ
ได้ทำแล้วในที่สุดนะครับแล้วก็ไปประกาศหาเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนนะ
ได้ทำแล้ว จะหาไปทำไม
เวลาเห็นป้าย crew only นะครับ ไม่ใช่ของเรานะ
อันนี้เป็นกรณีพิเศษนะคะ
ของลูกเรือนะครับ Unseen in Aircraft เนอะก็ต้องพาดูให้ครบทุกโซนนะครับ โซนนี้ก็ไม่ใช่โซนของผู้โดยสารอีกเช่นเดียวกัน ทำไมมาประจำอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย
อ่ะฮะเราติดใจเก้าอี้ เก้าอี้นั่งสบาย โอเค
ไหนลองคว้าโทรศัพท์สิ ไม่มีตรงนี้
ไหนไม่มี
ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าแกลลี่
อ่ะฮะ
หรือว่าครัวนั่นเอง อืม
มีอะไรให้เราสามารถเล่นได้บ้าง มีปุ่มอะไรให้เราลองกด
มันจะดูหน้าตาไม่ค่อยเหมือนครัว
อืม
ของบ้านหรือว่าของคอนโดปกติทั่วๆไปอยู่แล้วเนอะ เพราะว่าเขาจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่เหมาะสำหรับบนเครื่องบิน ส่วนมากในครัวจะเป็นเตาอบอาหาร
อุ่นร้อนอะไรอย่างนี้หรออืม
อืมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยข้างหลังที่เห็นเนี่ย
อืม
ก็คือเป็นเตาอุ่นหมดเลย เราต้องผลักขึ้นอย่างนี้ แล้วก็บิดปึ๊บ อา
เย่้ โอ้เป็นเออ
ข้างในเนี่ยก็จะเป็นถาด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 ก็คือถาด
อุ่นได้หลายๆถาด
ถาดอาหารอะ
อือหือ
ที่แบบปกติจะห่อฟอยล์มานั่นแหละ เวลาที่เขาจะอุ่นอาหารเขาก็จะเอาอาหารที่เตรียมมาจากครัวการบิน ซึ่งปกติแล้วก็จะมาแบบเย็นๆนะ แล้วก็เข้ามาอุ่นอาหารพร้อมกัน
อ๋อ
ขึ้นมาปุ๊บเครื่อง take off ถึงระดับหนึ่งก็อุ่น
อืม
พอกลิ้งเสร็จก็ออกมาเสิร์ฟ
เราก็จะเริ่มได้กลิ่นหอมๆจากในแบบผู้โดยสารอะไรเงี้ย
ปลาหรือหมู ไก่หรือปลา อะไรอย่างเงี้ยก็จะไล่กันไปนะครับกับอีกอันหนึ่งที่เธอต้องชอบมากก็คืออันนี้
กาแฟ น้ำร้อน
อ่า อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง น้ำร้อน
ขอสองอัน ขอสองอัน
พอสองอันได้ มา
Hello coffee or tea or me ทำไมต้อง
<laughs> จะเล่นมุกนี้ให้ได้ อันนี้ก็จะเป็น
อ่ะ กลับเข้าไป
เป็นอุ่นน้ำร้อนนะครับสำหรับชากาแฟต่าง
โอเค
ๆอ่า
สนุก
แล้วตอนนี้เรามาถึงโซนที่เป็นความลับ
อ่ะฮะ
ของเครื่องบินลำนี้
อืม
อืม นี่คือโซนที่เป็นห้องนอนของลูกเรือ
นี่แหละ อ่ะฮะ
หรือว่าห้องนอนแอร์สจ๊วตทั้งหลายนั่นแหละ
เธอคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วไหมว่าในเครื่องบินบาง flight เนี่ยก็จะมีที่นอนของลูกเรือด้วย หรือว่าเขาเคยคิดไหมว่าลูกเรือต้องนอนในระหว่างบิน
เราว่า เราว่าหลายคนไม่รู้
อ่าฮะ
ว่าแบบมีสิ่งนี้อยู่ แต่ว่ามันเป็นกฎการบินนะ ใน flight ที่แบบยาวมากๆ
อืม
กรุงเทพไปยุโรปอะไรอย่างนี้เนี่ย ลูกเรือเนี่ยจะต้องสลับกันพักผ่อน เพราะว่าเขาต้องมี rest time ที่เพียงพอ
อ่าฮะ
ขนาดพวกเราขึ้นเครื่องอ่ะยังต้องนอนเลย
ใช
และเขาให้ทำงานตลอด
่
เสิร์ฟตลอด หรือว่าแบบว่าต้องมาคอยบริการตลอดเนี่ยก็ไม่ได้ เขาก็มีกะของเขา
เขาต้องพักผ่อนเพียงพอเวลาที่เกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นมาเขาจะได้แบบว่ารับมือกับมันได้แบบที่ทุกอย่างแบบมีสติดีเพราะว่าเขาพักผ่อนมาแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็บนเครื่องบิน
อืม
Airbus A สามห้าศูนย์ เนี่ยเขาก็จะมีโซนที่เป็น Crew Rest หรือว่าที่นอนของลูกเรือ
อือฮึ เออเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรก
อืม <laughs>
เราอาจจะเห็นในหนัง
อา
อ่านิดๆหน่อยๆแต่เราไม่เคยเห็นของจริง
ใช่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ความลับของเขาแหละ เป็นพื้นที่ส่วนตัวของทางลูกเรือเขานะครับ
อือฮึ
จะเข้าออกต้องมีรหัสเข้าออก ซึ่งเราไม่มีทางได้รู้อยู่แล้วนะครับ
ใช
ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเขาเลย
่
แล้วเขาก็จะสลับผลัดเปลี่ยนกันมานอน
อะฮะ
ดังนั้นถ้าเกิดเราบิน flight ยาวๆอ่ะ แล้วก็แบบว่า เอ๊ะ แอร์คนนี้หายไป
เออ
หายไปครึ่ง flight เลย
หายไปหลายชั่วโมงมาก
แล้วก็กลับมา fresh มากอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะเขาไปนอนมา
นั่นคือเขามานอนที่นี่ <chuckles>
อืมก็ขนาดจริงๆแล้วก็พอดีกับการนอนแบบเป๊ะๆเลยนะคือเหมือนกับว่าแทบจะกลิ้งอะไรมากไม่ได้นึกถึงอารมณ์แบบไปโรงแรมที่ญี่ปุ่นแล้วก็เป็นโรงแรมแบบโรงแรม
อืม
budget อะ
แคปซูล
เออเป็น capsule hotel อะไรอย่างงี้
แต่เห็นพื้นที่แบบนี้เนี่ยที่แบบดูดิ มันแทบจะไม่มี space ขึ้นมาบนนี้ก็ยืนไม่ได้ละ
อะฮะ
อยู่บนนี้ก็คือแทบจะนั่งไม่ได้อะ
นี่นั่งไม่ได้คือจริงๆแล้วเราไม่ได้สูงมากก็ยังแบบอืม
คือเอาไว้นอนอย่างเดียวนะครับ มีพื้นที่มากพอสำหรับนอน แปด คน
แปดคนเลยเหรอไหนนับให้ดูหน่อย
ใช่ มีข้างหลังช่างภาพอยู่ตรงนั้นนะครับ
ตรงนั้นนอนได้สามที่นะคะ
อ่า สี่ห้า
สี่ห้า
หก เจ็ด แปด เนี่ยแหวกให้ดูตรงนี้มีอีกสามที่
เออ แล้วก็มีม่านที่จะปิดมาเพื่อความเป็นส่วนตัวได้ด้วยอ่ะ
อืม
ชอบชอบชอบ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ป้องกันเสียงกรนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกเรือกรนก็อาจจะได้ยินกันหมด นี่
นี่นะครับ
เฮ้ยแต่ม่านเขาหนานะ
ม่านเขาหนาม่านเขาดีนะครับ
เออม่านหนาม่านหนา
แต่อย่างน้อยก็นอนแบบ flat bed นะ
<laughs> อยู่ๆก็ปีนขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วสูงสูงแบบเธอก็นอนได้พอดีเลยเหรอ คืออูสูงประมาณแบบร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะ ขาไม่เลยออกมาใช่ป่ะ
สบาย
โอเค งั้นที่เหลือเรารีวิวต่อแล้วกันนะ เธอนอนตรงนี้แล้วกัน
แต่มีข้อจำกัดตรงที่ว่าเวลาตื่นอ่ะ มันจะเผลอแบบเผลอตื่นเหมือนตื่นที่บ้านไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
เผลอตื่นที่บ้านแล้วก็ลุกพรวดขึ้นมานี่ก็คือแบบน็อก
คือแต่ว่าสถานการณ์ที่เราจะตื่นแล้วลุกพรวดขึ้นมาเนี่ยคือฝันร้ายนะคะ เหมือนในหนังที่เราจะแบบ <gasps> แต่ว่าคนทั่วๆไปเขาตื่นเขาลืมตาเขาไม่ลุกพรวดเธอ
นี่ นี่เวลาจะออกต้อง
<laughs> ถอยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูท่าถอยของอูก่อนนะคะถอยให้ดูหน่อย
ต้องมีการใส่ตัว
<laughs>
ไอ้ลูกเรือจริงๆเขาทำกันอย่างนี้ป่ะวะ
ต้องทำดิ ไม่งั้นจะถอยยังไงอะ
แล้วต้องสลับกันตื่นด้วยนะออกแบบพร้อม
เขาอาจจะเธอเขาอาจจะต้องพลิกตัวก่อนแล้วก็คลานออกมาแบบนี้อาจจะเป็นท่าที่ดีที่สุด
อ่า แต่ว่ามันไม่ใช่ห้องที่ถูกแยกออกมาจากพื้นที่ปกติขนาดนั้นนะครับเพราะว่าก็จะมีโทรศัพท์
อือหือ
ที่จะได้ยินเสียงประกาศทุกอย่างจากห้องนี้สามารถประกาศได้
อืม
มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ใช้ในยามฉุกเฉินครบถ้วนทั้งหมดในห้องนี้
อ่าฮะ อยู่ในนี้คือในแต่ละ
อืม
pod ที่นอนนะคะ ก็จะมีไฟเป็นแบบไฟเหมือนกับไฟอ่านหนังสืออะแล้วก็มีที่ชาร์จให้ด้วย มีปลั๊กเสียบให้ มี เราคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นลำโพงใช่ไหมที่เวลามีประกาศทุกคนลูกเรือก็จะได้ได้ยินด้วยนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าไปนอนแล้วก็จะแบบตัดขาดจากทุกสิ่งทุกอย่างเขายังได้ยินยังรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับนอกจากห้องนี้เนี่ยอันนี้เป็นห้องนอนลูกเรือมีอีกห้องนอนหนึ่ง
อ่ะฮะ ห้องอะไรอะ
เป็นห้องนอนนักบิน
เฮ้ยจริงเหรอ ไปดูไหม่
อาจะอยู่คนละที่กันกับที่นี้ซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่าที่ไหนแล้วก็ต้อง
อ่ะ
access ด้วยรหัสเช่นเดียวกันนะครับอืม
โอเคไปดูกันค่ะว่าห้องนอนนักบินเป็นยังไง
และอันนี้ก็คือห้องนอนนักบิน
สุดยอด
จะอยู่อีกที่หนึ่งนะ
อ่าฮะอยู่คนละที่กันจริง
ใช่ที่เพิ่มเติมมาก็คือเขาจะมีเก้าอี้ตัวนี้ไง
ๆอ่าฮะ
อ่าเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ตรงเตียงมันจะแบบว่านั่งขึ้นมาไม่ได้เนาะเพราะว่าสเปซมันจำกัดนะครับแล้วก็จะมี
นั่งได้นิ่มๆอืม
นี่หน้าจอ ไอ เอฟ พี นะครับ มาดูหนัง
เหมือนนั่งดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> มาพักผ่อนบนนี้ได้หน่อย
เออสบายจัง
อ่ะอยากเห็นอะไรอีก
อยากเห็นว่ากระเป๋าเดินทางที่พวกเราโหลดใต้ท้องเครื่องเนี่ยใต้ท้องเครื่องที่ว่ามันอยู่ตรงไหน
โหโจทย์ยาก <laughs> ไปไปดูใต้ท้องเครื่องกัน
เดี๋ยวได้ไหมอะ เย้
ใต้ท้องเครื่องสำหรับเก็บกระเป๋านะครับหรือว่า Cargo
อ่าฮะ
Compartment เนี่ยของ Airbus A สามห้าศูนย์ จะมีสองส่วนด้วยกัน
อืม
ก็คือ forward cargo อยู่ข้างหน้าเครื่องอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
กับอีกอันหนึ่งก็คือ cargo หลัง
อ๋อ
ประตูหลังนะครับ ของ aft ก็อยู่ตรงนู้น
มีท้องหน้ากับท้องหลังส่วนนี้ไม่ได้ท้องอันนี้ไขมัน
เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนกัน
ไปไปไป
ปกติแล้วมันก็จะเป็นรถบันไดดีๆเนาะ
อ่าฮะ
วันนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงก็ระวังระวังหน่อยแล้วกัน
โอเค อุ้ย <chuckles> เพิ่งบอกให้ระวังระวัง โอ้โฮ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในห้องเก็บกระเป๋านะครับ หรือว่า cargo ของ เอ สามห้าศูนย์ เก้าร้อย นะครับ อันนี้อะไร ไม่ใช่ลานวิ่ง
วิ่ง
พื้นของ cargo เนี่ย ถ้าเกิดบริเวณตรงประตูเข้ามานะครับ จริงๆประตูค่อนข้างกว้างเลยแหละ พื้นของเขาเนี่ยก็จะเป็น roller roller ก็คือจะเป็นเม็ดกลมๆที่มันหมุนได้ทุกทิศทางอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเหยียบก็จะลื่นมากทีเดียวเลย ที่เป็นลูกกลมๆอย่างนี้เนี่ย เพราะว่า
ลื่นจริงๆ
เวลาเขาโหลดเข้ามาไม่ใช่โยนกระเป๋าเข้ามาทีละใบนะ
อะฮะ
เขาก็จะใส่กล่องมาแล้ว
อ
ที่มันืจะเป็นกล่องเหล็กตรงกับรุ่นเครื่องบิน
ม อะฮะ
เพื่อที่ว่ากล่องนั้นน่ะจะได้เข้ามาแล้วก็อยู่ในนี้ได้แบบไม่กินที่ คือกล่องอ่ะมันก็จะแบบฟิตเข้ากับ
อ๋อ
shape ของเครื่องบินไง ถ้าเราเคยเห็นบนสนามบินมีรถขับแล้วก็จะมีกล่องสีเงินเงินอ่ากล่องสีเงินเงินที่มันจะแบบมีมุมเหลี่ยมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ที่เวลามาหยิบกระเป๋าเออ
เพื่อที่มันเข้าฟิตได้กับกับผนังเครื่องบินพอดี
อือฮึ
อ่า มันก็จะประหยัดพื้นที่ที่สุด
อื
ทีนี้ทั้งกล่องอ่ะเวลาเขาแบบยกขึ้นมาใช่ป่ะ
ม
มันก็จะมีแบบรถที่แบบยกขึ้นมาฟืบทั้งกล่องนั้นอ่ะมันก็ถูกสไลด์เข้ามาบนนี้
ชรึบ
มาเจอ roller มันจะได้เปลี่ยนมุมได้
อะฮะ โอ้ เหมือนเล่นเกมเลยเออ
อ่า ก็คือเหมือนกับว่ากล่องที่ถูกผลักเข้ามาตรงๆแล้วก็ถูกผลักเข้ามาด้านนี้ได้ต่อ
อะฮะ ไปทางนี้อืม
แล้วก็ที่พื้นเนี่ยก็จะมีตัวล็อกทั้งหมดเลย ก็จะมี hook เยอะแยะเต็มไปหมดที่จะยึดกับ belt ที่เป็นสายรัดของพวกแบบกล่องใหญ่ๆ หรือสัมภาระใหญ่ๆได้
อ๋อ ไม่เหมือนที่เราคิดจินตนาการเอาไว้สักเท่าไร
อืม
ไม่แตกต่างมาก แต่ว่าเราไม่ได้ลงรายละเอียดในจินตนาการเราก็คงจะเป็นแบบห้องสบาย
อ่าฮะ
ๆ กว่านี้นิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ห้อง cargo ตรงเนี้ย pressurize นะ
อือฮึ
ก็คือถูกปรับแรงกดอากาศเท่ากับห้องโดยสารของเรานี่แหละ
แปลว่าเวลาที่เราโหลดสัตว์เลี้ยงที่บอกว่าน้องอยู่ห้องโดยสารไม่ได้น้องต้องมาอยู่ข้างล่าง ก็คือตรงนี้
ใช่ มันอยู่ตรงนี้
อยู่กับกระเป๋าตรงนี้
ถูกน้องสามารถหายใจได้ตามปกติ แต่ว่ามันจะมี
อ๋อ
cargo นี้ cargo หลัง
อือฮึ
แล้วก็จะมี cargo เล็กๆสำหรับเบล
อ๋อ
สำหรับเก็บของเล็กๆ หรือว่ากระเป๋าเล็กๆได้ที่แบบไม่ต้องมารวมกับของใหญ่ๆ ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นหน้าที่โหลดอ่ะเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าอะไรที่ต้องอยู่ตรงไหน
อืม อยู่ตรงไหน
อะไร sensitive อะไรอันตราย
อือฮึ
ซึ่ง เราจะไม่อยากรู้หรอกว่าใต้เครื่องบินใต้ห้องโดยสารที่เราเดินทางไปกรุงเทพลอนดอนเนี่ย
มันมีอะไรอยู่ตรงนั้นบ้าง
มันมีอะไรอยู่บ้าง เราจะไม่อยากรู้
อืม
เราจะไม่บอกแล้วกัน แต่เราจะไม่อยากรู้หรอก
ใช่ แต่ตอนนี้เห็นท่ายืนอู๋แล้วก็พอจะรู้เลยนะคะว่าส่วนสูงเราต่างกันมาก เรายืนได้สบายๆเลยอะ
มันมีอีกความลับหนึ่งอยากบอกไม่รู้เขาไม่รู้เขาให้บอกหรือเปล่าแต่ว่าเขาไม่อยู่เดี๋ยวเราบอกเลย
อะฮะอะไรๆ ฮึบ
มันมีประตูนี้เว้ย
Access for authorized personnel only
ประตูนี้เนี่ย
ไปไหนอะ
access เข้าไปห้องโดยสารปกติได้
นี่คือเราจะไปดูด้วยไหม
ไปดูไม่ได้นะครับ อันนี้คือจริงๆแล้วมันจะซับซ้อนนิดนึง
ทำไมอะ
แต่จริงๆแล้วเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะมี
อ๋อ เออ
access ได้ คือเครื่องบินเนี่ยถูกดีไซน์ไว้หลายสถานการณ์รวมถึงสถานการณ์ฉุกเฉินที่แบบเราอาจจะคาดไม่ถึง
อืม จริงเฮ้ยอันนี้ดี
อืม
เพราะว่าเราก็จะเห็นแบบใน ในหนังอีกแล้ว reference เราก็จะเป็นในหนังเนาะ มันก็จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง คนอาจจะแบบติดอยู่ในนี้ หรือต้องหนีอะไรสักอย่างหนึ่งมาเพื่อที่จะมาลงมาตรงนี้อะไร
เออ อะไรอย่างนี้สามารถทำได้นะครับส่วนทะลุไปที่ไหนยังไงไปยังไงต่อเปิดตรงไหนเนี่ย
ก็จะมีประตูนี้ให้เข้าได้ อืม
อันนี้เราบอกไม่ได้
เราไม่รู้
อืมเพราะเราไม่รู้
เห็นแบบกว้างๆอย่างเงี้ยความจุเป็นยังไงบ้างอะ
ความจุเนี่ยจริงๆขึ้นอยู่กับน้ำหนักมากกว่า คือตรงนี้เนี่ยเขาก็ limit ไว้ของ cargo หน้าเนี่ยสองหมื่นสองพัน กิโลกรัม
อ๋อ
ก็คือยี่สิบสอง ตันอยู่ตรงนี้ ดังนั้นถ้าเกิดเราใส่ของหนัก มันก็จะใส่ได้ไม่เต็ม
อืม
อ่าเขา limit ไว้อยู่แล้ว แล้วก็ cargo หลังก็จะมีสเปคของเขาเหมือนกัน
อันนี้ก็เลยเป็นความจำเป็นว่าเขาจะต้องรู้ว่าสัมภาระต่างๆทั้งหมดน้ำหนักเท่าไหร่ไม่เกินตามที่เขากำหนดเอาไว้เพื่อที่เขาจะคำนวณให้มันปลอดภัยได้
ถูก ใช่ แล้วไม่ใช่ว่าเอาขึ้นมาวางตรงไหนก็ได้ด้วยนะ
อืม
ก็จะมีแบบคนที่คุมเรื่อง load
อ่ะฮะ
คุมเรื่อง balance ของเครื่องบิน เพราะว่าเครื่องบินมันต้อง balance ไง ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยมันต้องแบบมีไม่ใช่ว่าของหนัก load อยู่ข้างหน้าไปบินนัก่บินก็เหนื่อยแย่เลยอย่างนั้น
ใช
อันนี้ก็คือรีวิวนะครับของ Airbus A สามห้าศูนย์ เก้าร้อย XWB ครับ แบบ Exclusive มากๆ
รีวิวเครื่องบินกันแล้วนะคะตอนนี้อ่ะก่อนจะจากลากันไป
ความฝันในวัยเด็กเนาะ อ่ะ มา
ตี
เอ้ยหยิบได้แล้ว
ท่านผู้โดยสารคะการบินไทยได้นำทุกท่านเดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานั่งรัดเข็มขัดจนกว่าเครื่องบินจะจอดเรียบร้อยหรือสัญญาณรัดเข็มขัดดับลงการบินไทยและ spin nine Alliance ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ไว้วางใจเราหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ต้อนรับทุกท่านอีกพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วางไม่โดนอ่ะดิ